โอ้ นี่ สวย เอาเอา เอาไปเลย
จะเก็บความเป็นผัวให้กับมึง
สวัสดีค่ะพี่ดามเอ่ออายุมากแล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่มีเคล็ดลับดีๆมาฝากหรือเปล่าคะ
ผมออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดลูกผู้ชายคือสุขภาพ
ค่ะ
ผมดื่มกาแฟเมาท์เท่นเบิร์ดเป็นประจำครับ
ค่ะ
หากคุณมีปัญหาน้องชายไม่แข็งตัว ไม่สู้ หลังเร็ว มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เมาท์เท่นเบิร์ดช่วยคุณได้ กาแฟเมาท์เท่นเบิร์ดกาแฟที่ภรรยาควรแนะนำให้สามีดื่ม
ยอมรับครับว่ากาแฟเมาท์เท่นเบิร์ดเนี่ย
ร้ายจริงๆ
สนใจสอบถามสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เจ็ด เก้า สาม ห้า แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า เก้า แปด แปด กาแฟเมาท์เท่นเบิร์ด
นี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสมุนไพรวาไรตี้ครับในช่วงของสนทนาปัญหาสุขภาพครับเราพูดคุยกันเรื่องของปัญหาของคุณผู้ชายครับแต่ว่าวันนี้ แขกรับเชิญพิเศษ ตรงที่ว่าเป็นคุณผู้หญิง มาเกี่ยวข้องกับกาแฟมาร์ตินเบิร์ดเป็นมาเป็นไปอะไรยังไงครับ
พอดีว่าน้องชายอ่ะรู้จัก
อืม
อ่ารู้จักกับ เอ่อตัวแทนของ Mountain Bird ก็สั่งก็คือว่าสั่งไปขายเขาสั่งมาก็สั่งไปแบบอยากลองดู
ตัวแทน อืม ครับ อืม
แต่ว่าพวกป๋าป๋าพวกเฮียนี่ก็ ก็ถามสรรพคุณเขาก็บอกดีขึ้นนะคะโอเค
อืม ตอนแรกตอนแรกที่น้องมาแนะนำเอ๊ะแค่กาแฟเนี่ยมันจะมาช่วยแก้ปัญหาอะไรต่างๆอืม
ใช่ตอนแรกไม่เชื่อหรอกแต่พอมาอ่านข้อมูลก็โอเคนะ
อืม
แล้วก็ไปให้เขากินกันก็ดีเขาก็ตอบรับใช่เขาก็สั่งค่ะ
ผลตอบรับกลับมากลับมาดี ก็สั่งมาต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วโดยทั่วๆไปเนี่ยคนที่สั่งมาเนี่ยอายุอยู่ในวัยอะไรยังไงเท่าไหร่ประมาณไหน
สั่งกันมาต่อเนื่องค่ะ โอ้ยในวัยก็สองคนร้อยกว่าอยู่นะ ว่า <laughs> ใช่
เหรอ ก็เฉลี่ยก็ประมาณสี่สิบห้าสิบหกสิบอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ
ทีนี้ถามกันแบบกระซิบ ส่วนตัวในครอบครัว
เออส่วนตัวเหรอคะกับแฟนก็ไม่ค่อยมีอะไรกัน
อืม
นานทีปีหนเนาะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เออก็ลองลองอยากลองอะเนาะ
อ่าครับ
ไม่เป็นไรสามีภรรยาก็ลองก็ ก็โอเคนะคือคือคืนดีเหมือนกันนะ
เอาให้ให้เขากิน
เออใช่
เพื่อคืนดีเหมือนกัน
<laughs> ใช่
เอ๊ะสง่างาม โอ้ท่าท่าแล้ว
อ่ะก็ดี
จากแต่ก่อนที่คอยหันหลังให้กันจะได้เริ่มสะกิดกันมากขึ้น
ใช่ ค่ะค่ะใช่
ชีวิตครอบครัวมีความสุขมากขึ้นและนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงของคุณผู้หญิงนะครับที่น่าจะสะท้อนเรื่องราวของคุณผู้ชายได้ดีเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งทางออกนะครับสำหรับปัญหาเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับกาแฟเมาท์เท่นเบิร์ดลองพิสูจน์ดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณชมค่ะ
ขอบคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ ต้องลองพิสูจน์ครับ
ผมอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า สี่สิบ ปี อายุเป็นเพียงตัวเลขที่จำเป็นต้องดูแลสุขภาพ ผมคิดว่าลูกผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยต้องออกกำลังกาย ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ผมดื่มกาแฟเมาท์เท่นเบิร์ดเป็นประจำยอมรับว่ากาแฟเมาท์เท่นเบิร์ดเนี่ย
ร้ายจริงๆ
สนใจสอบถามสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เจ็ด เก้า สาม ห้า แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า เก้า แปด แปด